สวัสดีพบกันยามเช้าครับพี่น้องมื้อนี้วันพระ กำลังจะแต่ง ของให้แม่บ้านไปทำบุญที่วัดครับพี่น้องมื้อนี้ มาร่วมทำบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อครับผม แต่งขนมนมเนย ดอกไม้ดอกตอกให้แม่บ้านไปทำบุญครับพี่น้อง
ยืมเลย ยืมใส่ในเด้อนี่บ่ได้บ่
โอ้ย มึงเจ้าของไปเสียนะ
อยู่ในนี่ล่ะมันใส่ยาก
เอ้ย
บ่
ง่ายหมดละ
ใส่ดอกบ่ใส่
ใส่รถเอาทำไมไปทำไม
กำไลแขนก็บ่ใส่
นี่
ฮะ
งามงามหยาด
เงิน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 
ดีอยู่ดี
จักบาทบ่แม่นเจ้าเดียวใส่
ใส่ขยะ พี่น้องครับผม มีปัจจัยดอกไม้ขนม เตรียมน้ำไปกรวดน้ำรับพรด้วยพี่น้อง ครับผม มาร่วม ทำบุญวันพระนำกันเด้อพี่น้องเด้อสาธุ เอาบุญนำกันพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศภายนอกพี่น้อง ส้มดอกไม้ดอกตอกไม้ประดับไม้มงคลพี่น้อง อย่างมาส่ง <laughs> แม่บ้านกำลังจะไปวัดพี่น้องยันบ่ทันเพิ่น ไปค่อยไปท่านอยู่ดอกบ่ทันได้สายปานใดดอก แต่7 โมงกว่าๆหนึง แล้วครับบรรยากาศทาง นี่ล่ะพี่น้อง ทางจะไปวัดกับบ่ไกล ครับพี่น้อง มาส้ม ดอกไม้ดอกตอกพี่น้องเอ้ย พี่น้องว่าดอกนี่หยังนี่ผมก็บ่รู้จักชื่อกันนี่พี่น้องมันเป็นแบบต้นหยังต้นงวงช้างบ่หรือต้นอีหยังแหลมๆต้นงาช้างบ่ครับ มันออกดอกหลายหลายพี่น้อง ดอกกำลังจะ สะพรั่งออกมาโอ้เป็นแต่ สวยงามพี่น้องดอก นี่ก็จะเป็นดอกลิ้นมังกรพี่น้องแต่ว่าตัวนี้รู้จักชื่ออยู่ ได้ยินเพิ่นเรียกว่าลิ้นมังกรพี่น้องนี่ ครับ อิหยังนี่โอ้ตั๊กแตน เพิ่นมาส้มดอกไม้บ่เนาะ มากินเกสรดอกไม้บ่อุ้ยไปแล้ว เอากลับขึ้นมาคือเก่าพี่น้อง <laughs> ครับ นี่ครับดอกเพิ่น ผมเพิ่งจะเห็นมันออกดอกปีแรกแล้วพี่น้อง แต่ว่ากับแพร่ดีอยู่ ลิ้นมังกรพี่น้อง ครับผมนี่ต้นหนึ่งผมบ่รู้จักชื่อ FC คนใดรู้จักชื่อก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ใบสวยๆพี่น้อง ขอบข้างจะเป็นสีเขาเรียกสีหยังสีเขียวบ่ครับพี่น้อง ตรงกลางจะออกเป็นสีม่วงๆมีน้ำตาลเข้มพร้อมพี่น้อง ม่วงผสมน้ำตาลเข้ม ครับผมนี่ก็สวยก็บ่รู้จักชื่อเพิ่นคือกันพี่น้อง แม่บ้านเห็นเขามาขายน้ำรถน้ำหยังก็เลยซื้อไว้ ประดับ ความสวยงามพี่น้อง ใบลายแสกๆก็มี อันนี้ กวักหรอกครับ ผมรู้จักซื้ออยู่ ครับพี่น้องนี่ทองอุไร ทองอุไรกับบานอยู่ตลอด <laughs> เป็นดอกอยู่ตลอดพี่น้องเลย โอ้มะเขือพวงก็พอมีหน่วยอยู่พี่น้อง ข่าก็โอ้ยแห้งเหี่ยวเสา พี่น้องเลย สดชื่นคือหน้าฝนเนาะ มะม่วงก็ สิพอได้อยากได้กินหรอกพี่น้อง ออกดอกเป็นหมากแล้วก็มี สุดก่อนพี่น้อง หน่วยโตแล้วได้พี่น้อง สุดนี้สุดสองพี่น้อง มีพาพี่น้องมาส้มสวน <laughs> ส้มต้นไม้ต้นไหลดอกไม้ดอกตอกพี่น้องอันนี้อังกาบหนูนะพี่น้องดอกเหลืองๆกาบหนู พวกฟ้าทะลายโจรก็ เสาละบ่ได้หดน้ำ ปีนั้นเกิดโควิดโอ้ยผมเก็บไว้2ถุงปุ๋ยพี่น้องเอ้ยถ่ายพี่ให้น้องมาขอแต่ว่ากินหลายกับบ่แม่นแนวดีพี่น้องเอ้ย ตับไตเฮามัน จะพัง นี่บ่อปลาดู ครับ บ่อปลากัด ซุมที่ใส่บ่สวยก็เลยคัดออกมาไว้พี่น้อง ครับผม ต้นนี้หาแต่แตกยอดพี่น้องบ่ทันได้ออกดอก ตัวนี้ก็ หลายสายพันธุ์อยู่ต้นเดียวพี่น้องผมเอามาทาบไป มี น้ำดอกไม้แล้วก็ สายพันธุ์อหย่างต่างๆ3 4อย่าง5อย่างพี่น้อง5อย่างต้นนี่พี่น้อง แต่ว่าก็จำชื่อบ่ได้จำได้แต่น้ำดอกไม้ครับ น้ำดอกไม้สีทอง กับมะม่วงอะไรอย่างละเอามาแต่อำเภอสหัสขันธ์มาติดไว้โอ้เอามา2มือพี่น้องเอาใส่ในถัง2มือ ก็เลยเอามาทาบติดพี่น้องโอ้ ก็โอเคอยู่ ตัวนี้จะเป็นทองพันสังพี่น้อง ก็ ตระกูลคล้ายๆกันกับอังกาบหนูเลยพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ดอกขาวพี่น้อง สมุนไพร แต่ว่าตัวนี้บ่มีหนามพี่น้องอังกาบหนูมีหนาม แต่ว่าใบกับอันนั้นคล้ายเคียงกันอยู่พี่น้องแต่ว่าตัวนี้ใบน้อยนิดนึง ตัวอังกาบหนูจะใบใหญ่แต่บ่งามสิดอกพี่น้องคันมันงามมันก็อาจจะใหญ่กว่านี้จักหน่อยอยู่ ครับพี่น้อง คนหลงทาง3กะบ่ได้ออกทำคลิปข้างนอกพี่น้องเอ้ย หลายวันแล้ว ก็เลยบ่มีแนวจะลงเนาะพี่น้อง ก็เลยออกมา ถ่ายทำเลาะ บ้านเลาะหัวเลาะสวนนะพี่น้อง กลับมาชมวิวแม่น้ำเปล่าพี่น้อง น้ำก็ขึ้นแน่จักหน่อยอยู่ดอก น้ำก็ขึ้นแน่จักหน่อยครับพี่น้อง ปล่อยลงมาให้ซุ่มโซนทางใต้เฮ็ด เขาหน้าปังพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายมากมายดอกพี่น้องเอ้ย ก็มาถ่ายทำพอได้ลง YouTube ครับผม ก็คนหลงทาง3ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่เขามาติดตามรับชม มาให้กำลังใจมาคอมเมนต์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจทุกการรับชม ทุกติดตามครับผม ก็ขอกราบขอบพระคุณ นำพี่ๆน้องๆลุงป่าวอา น้องนุ่งลูกหลานอายไส้เอื้อยยิ่ง พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อตู่แม่โตนทั้งหลายเด้อครับผม ขอกราบขอบพระคุณมากๆที่เขามาติดตามรับชม เบิ่งคลิปของคนหลงทางนี่เด้อพี่น้องเด้อจัก 2-3 นาทีก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ พอได้เป็นกำลังใจ พอได้ทำคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง ผมก็ใจออกใจเข้าคือกัน ยอดชั่วโมงผมคือสิบ่พอง่ายดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่า ยอดซับก็ 1,000 กว่าแล้วพี่น้อง ก็สิพอได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์นำเพิ่นอยู่ดอก แต่ว่ายอดชั่วโมงนี่ก็ คลิปของผมมันก็บ่ค่อยจะดีจะปังเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ค่อยจะมีคนเข้าดูเข้าชม ก็ขอกำลังใจนำพี่นำน้องนั่นล่ะ เข้ามาชมบ้าง เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ ก็ผมก็ดีใจแล้วล่ะครับพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คนหลงทางขอกราบอำลาพี่น้องทุกๆ คนเด้อครับผมเด้อ สวัสดีนะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับผม